วันไหนอันวันนี้
ท่านผู้ชม เรามาดูสินค้าที่เราสั่งซื้อจาก ลาซาด้า ครับ มาดูครับว่า เป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ดูหน้าตากันครับ <laughs> มาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือเลื่อยโซ่ครับ เลื่อยโซ่ แกะ ใครมาอ๋อ
ของชอบ
กับรถครับเอามาดูครับเลื่อยโซ่ของยี่ห้ออะไรนี่ครับดูครับ
มิซู
มิตซู
ฟูจิ
นี่ครับ เลื่อยโซ่ครับยี่ห้อของมิตซูฟูจิครับท่านผู้ชม มิตซูฟูจิครับ มาดูข้างในครับว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรครับ เราเพิ่งทดลองซื้อมาใช้ดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สินค้าเข้ามาวันที่ 25 ประมาณนี้นะครับผมจดไว้นะครับ แกะดู อันนี้ก็ ตาเป็นอย่างไรครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับท่านผู้ชม บางครั้งก็ถูกมา 1,000 กว่าบาทบางครั้งก็ขึ้นมาประมาณ 2,100 ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็ ถือว่าไม่แพงครับสมัยก่อนผมยังซื้อ เลื่อยโซ่ช่วงที่ผมสั่งซื้อ ลาซาด้า ไม่ได้ครับคือไม่ได้ไม่ใช่ครับผมสั่งซื้อ
โอ้ย
ลาซาด้า ไม่เป็นนะครับ ซื้อเลื่อยโซ่ ช่วงนั้นก็ประมาณสัก 3,500 ได้ครับของแคนโต้อะไรประมาณนะครับแคนโต้หรืออะไรนะ
คันโตคันโต
ที่ใช้อยู่ ของแคนโต้ครับ แคนโต้ ซื้อในร้านนะครับตอนสมัยก่อนเราซื้อไม่เป็นครับตอนนี้เราซื้อทาง ลาซาด้า เป็นแล้วเราก็ได้สินค้า ราคา 2,000 ปลายๆนะครับ
อ๋ออันนี้
มาดูคุณภาพครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม
โอ้ขอทาน
ลูกก็เอา
โอเค เล็กห้อง
โอ้ ดูครับท่อไอเสียโอ้ท่อไอเสียทำมาดีครับท่านผู้ชมนี่ดูท่อไอเสียครับ
โอ้สวิตกับเขาท่าเขาตัวนี้อ๋อสวิตเหมือนกันเลย
นี่ ไอ้หนูท่อไอเสียทำมาดีนี่ ท่อไอเสียจะต้องแกะดูว่าข้างในเขาเก็บเสียงไหมครับ
เหมื อนของคอนโตดีเลย
โอ้ดูครับท่านผู้ชมสวิตช์ดีไหมครับ
โอ้ดี
นี่ดูสวิตช์ครับ แล้วก็ ตัวชักอันนี้ดีครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ไม่ค่อยหลุดนะครับด้านในนะเขาทำดีครับนี่ชักแบบนี้ดีครับ อันนี้ตัวใส่น้ำมัน
โอเคขันหม้อ
เครื่องครับ
ขันข้างอ่ะ
เหรอเดี๋ยวเราไปเช็คดูครับพอดีทีมงานบอก ไปดูตรงนั้น
ขันล็อก
แล้วก็มาดู
โตขันข้าง
สวิตช์ดีครับตัวนี้ดี ยี่ห้อทริกปิดเปิดอย่างนี้ดีมากเขาไม่มีเจ้านี้ครับอันนี้น่าจะเป็นตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกสวิตช์นะครับ สมัยเราไปล็อกล็อกตัวนี้ดีครับใช้ได้ โชคดีไหมได้ครับผ่าน แผ่นคาร์ด ทำมาดีครับ การโลหะรอ โอ้นี่เป็นโลหะครับท่านผู้ชม
ต่อได้เลย
อันนี้เป็นโลหะ
ต่อได้เลย
2,000 ปลายครับ2,100นะครับ แต่มันอยู่ที่เราสั่งซื้อต่างประเทศมันอยู่ที่ผมว่าน่าจะอยู่ที่เงินดอลลาร์นะครับถ้าเงินดอลลาร์เขาเรียกว่าอะไรไงครับการแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์ แลกเป็นเงินไทยถูกสินค้าที่เราซื้อก็จะถูกแล้วเพราะเขาสั่งมาจาก น่าจะมาจากประเทศ ไม่รู้ประเทศอะไรนะครับ สั่งจากนอกมา <laughs> ผมไม่รู้สเปคว่าประเทศอะไรเอามีภาษาไทยด้วยครับ นี่ครับนี่คงมันมีภาษาไทย ครับมีภาษาไทยนี่
ญี่ปุ่นมิซูฟูจิ
น่าจะเป็นของญี่ปุ่นครับ มิตซูฟูจินะครับ
ญี่ปุ่น
ทีมงานนั่นของญี่ปุ่น การรอการหล่อการนี่ดีครับใช้ดีเลยครับ
ญี่ปุ่น
เดี๋ยวมาดูข้างในครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างค่อยว่ากันเรามาดูหม้อกรอง work ไหมนะครับหม้อกรอง เช็คดูหม้อกรอง ว่าหม้อกรองหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันครับ อ๋อหม้อกรองเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม หม้อกรองเป็นอย่างนี้ครับนี่ดูหม้อกรองทีมงาน
อืม
แต่พอผมว่าหม้อกรองของแคนโต้นี่ดีกว่าครับ
ก็
ของผมที่เคยใช้เป็นหม้อกรองเหมือนหม้อกรองรถยนต์นะครับแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นหม้อกรองของแคนโต้ดีกว่าดีกว่านี้ครับ อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่ครับแต่ของแคนโต้หม้อกรองดีกว่าครับ มาดูเจ้าข้างในตัวนี้อีก เขาเรียกอะไร ชุดคาร์บูเรเตอร์ เป็นชุดอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าวันนี้เราจะได้ลองไหมไม่แน่ใจครับขอให้ประกอบดูก่อนนะครับ ระบบของเทียนนี่ถือว่าผลิตมาดีครับใช้ได้
เขาทดลองกับมหาลัยศรีปทุม
เป็นไม่มีคู่มือมีภาษาไทยด้วยครับ ถือว่า
รายงานผลการทดสอบเครื่องเลื่อยยนต์ขนาดเล็ก
ใช้ได้ผ่านครับตัวนี้ผ่าน นี่ครับ
โดยศูนย์วิจัย
หม้อกรองอากาศนี่ถือว่า
การพัฒนา
พอใช้ได้อยู่ครับน่าจะมีเปลี่ยนมีขายนะครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยศรีปทุม
ถ้าเขาชำรุดเนาะ ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้ก็ถือว่า เข้าไปแบบนี้เข้าไปแบบนี้อ๋อ ผ่านถือว่า แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นของแคนโต้นี่จะทำมาดีกว่านะ <laughs> ที่เคยใช้นะครับ เอาเป็นว่าอย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่า ถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่แจ็คเหมือนน้ำมันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีครับไอ้ที่เป็นแจ็คน้ำมันแบบนี้นะครับแจ็ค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 น้ำมันขึ้นมาไม่ดีครับเพราะว่าไอ้ตัวน้ำมันแตกแล้วหาเปลี่ยนยากไอ้นี้ไม่มีครับถือว่าผ่านครับ ไม่ได้ ก็ถือว่า อะไรหลุดมา <laughs> นี่ มาจากไหนไม่รู้ นี่ครับท่านผู้ชม หลุดมาได้ครับมันมาจากไหนไม่รู้ <laughs> แปลก
ก็แบบว่า
เราไม่รู้ได้แกะอะไรหรอกครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรครับมันหลุดมา ของแถมมั้ง
ร้องแล้วมั้ง
ลองเหรอไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่า
แหวนร้อง
ลองตัวนี้ไม่น่าใช่นะครับผมว่า ถ้าเราเกิดมันหลุดไปข้างในเป็นเรื่องนะครับ
แถมมาตกมา
น่าจะตกลงมาเฉยๆเนาะ ไม่มีครับ ไม่มีที่รองแล้วครับ น็อตอาจจะ ไม่น่าจะใช่แล้วสักอย่างครับหลุดมาเฉยๆ ก็ ประกอบ แล้วก็ แกะแล้วครับแกะประกอบ มาดูกันครับว่า ประกอบไปเลยยังไงครับ แต่ยังไงเราก็ต้องประกอบอยู่ดีครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ใบก็น่าจะเป็นพวก
ใช่ไหมจะได้วันนี้นี่ดำสองตัวนี่
แข็งแรงอยู่
ดำสองตัว
ไอ้เจ้าตัวนี้มีเล่นอะไรไม่รู้ครับนี่ออกมาน็อตอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้น่าจะขันตัวนี้
ขัน
อันนี้มาจากไหนไม่รู้นี่
เอ๊ะน็อตจะได้ยัง
อันนี้ขันอ๋อตั้งใบมีดนี่ก็ตั้งแบบนี้ครับ
ตั้งข้างตั้ง
ตั้งข้าง
ท้าย
แล้วไม่ตั้งแบบนี้นะรุ่นก่อนไม่ตั้งข้างตั้งข้างยากไหม
ง่าย
โอ้อะไรนะครับผมคิดว่าแบตเตอรี่คงจะ หมดแล้วนะไม่ เดี๋ยวกล้อง เอาอะไรเนี่ย เราตั้งติดตั้งไปครับประกอบไป ผมรู้ว่าอันนี้มันมาจากไหนไม่รู้นะครับเนี่ย ไม่รู้ยึดตรงไหน
แถมมาก็ต้องแถมมา
นี่ครับไม่รู้ใส่ตรงไหนครับนี่ <laughs> แถมอะไรเอ่ย ก็ประกอบตัวนี้เข้าไปก็แล้วกันครับเอา ประกอบเข้าไปก่อนครับเพราะว่า เราดูแล้วว่าก็ถือว่าผ่าน
อันนี้จำง่ายนะครับทั้งนี้ไปทั้งหน้า
ใส่เข้าไป
อันนี้จำง่ายทั้งนี้ไปทั้งหน้า
ขัดเข้าไปครับ แล้วก็จะประกอบครับท่านผู้ชม ประกอบอย่างไรมาดูกันครับ
ที่ฝามันเฮ็ดอย่างนี้
ไว้ด้านหน้าครับนี่ครับด้านหน้า คราวนี้ปลาได้ ต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะผมก็ลืมว่าไม่ได้ซ้ำบ่อย
ใส่ตัวนี้กัน ที่มาตัว
ผมไม่รู้ว่าน็อตมาจากไหนนะครับท่านผู้ชมยังนึกไม่ออกนะครับ เอ๊ะตะกี้มีแหวนนะบางอย่างนะแหวนนะใส่ตรงนี้มั้งผมว่า
ใจก็มีแต่เดียวใจ
เหรอ
ติดมา ใจแต่มันมีทองเหลืองหัดอยู่ข้างใน ไม่ใช่ รู้ ปั๊บรู้เลย ปั๊บรู้เลย
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม
ได้ดี
เดี๋ยวก่อนนะผมเช็คดูก่อนนะครับว่า ได้ไหมได้ครับ ได้ โอ้โห
แต่นี่
อ๋อ แค่ตัวนี้ใส่ตรงไหนนี่
ตัวนี้ใส่ก่อน
นะโอ้นี่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ไอ้น้องสองตัวนี่เมื่อคืนนี่เจ้าตัวนี้โอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้ผมว่าไม่
สองตัวแล้วขันตัวนั้นต่างหาก
work เท่าไหร่
ขันตัวนั้นต่างหาก
ไอ้รุ่นก่อนนี่มาใส่เข้า ตรงนี้เนาะ เอาได้ละได้ละดูเขามีของเล่นแล้วครับ เอาก่อนเอาออกก่อน
สองตัวสองตัว
เจ้าคือนี้ตัวนี้ครับท่านผู้ชมนี่
บางปอนจะเหนื่อย
นี่ อันนี้ อันนี้ต้องใส่เนี่ยนะครับเอาอะไรมาใส่นะ จระบีครับจระบี นั่นไงทีมงานรุ่นไหน อันนี้น็อตนี่ใส่ไหม โอ้ยไม่ได้ครับหลวมเนี่ยมาใส่อะไรก็ได้โอ้ยคนละเบอร์เลยท่านผู้ชม
นั่นมั้ง
เบอร์นี้ได้ จิ้มหน่อยครับจิ้มหน่อย ใส่น็อตเข้าไปครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นขี้เกลือแล้วทีนี้ เราจะขันลำบากครับ
ทรงงามเดี๋ยวน้อง
ทรงสวยอยู่ครับทรงสวยอยู่
เดี๋ยวปีใจเดี๋ยวสักพัก
เดี๋ยวทีมงานซื้ออาจจะถูกครับท่านผู้ชม เพราะว่า เป็นบางช่วงราคาก็ขึ้นลงเหมือนผมว่านะครับเหมือนเราซื้ออะไรอะ ที่มัน อัตราแลกเปลี่ยนครับ อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์เนี่ยครับ แต่ก็ยังถูกกว่าเราไปซื้อร้านที่เขาขายนะครับท่านผู้ชม
แต่มันจะตกอยู่ในกล่องแบบ ติดกล่อง
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อร้านนี้แพงกว่าครับ นู่นนะครับเครื่องขนาดนี้ราคาประมาณ 3,500 ได้ครับ บางครั้งก็อัพไปถึง 4,000 นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ บอกว่าเหล็ก โลหะราคาขึ้นนะ
เอาใส่จ้า
เหล็กราคาแพงนะครับ มาดูครับตรงนี้ครับ มาขันแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ในการเมืองถึงเสียโซ่
แต่เป็นรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะสวมไว้ตรงนี้ครับรุ่นของแคนโต้สวมนี้มันก็ง่ายดีนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้มันก็ข้อเสียของเขาก็คือ เจ้าตัวนี้เท่า เราไม่ได้ขันบ่อยน็อตจะล็อกนะครับ แต่แคนโต้นี่มันล็อกมันใส่ตรงนี้เลยครับมันข้อดีของเขาครับแต่ตัวนี้ก็ข้อดีไม่ข้อดีเท่าไหร่แบบนี้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้ครับ นี่ล็อกตายตัวแล้วครับ เนี่ยนะแต่มันก็มันขันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันน็อตจะล็อก เสร็จแล้วเราก็มาขัน เจ้าตัวนี้ครับ ประกอบเข้าไปครับ
นี่ก็บอกง่ายนะตัวนี้
ก็ อาจจะตัวนี้ครับ นี่ครับเอาแหลมๆนี่ไว้ด้านหน้านะครับ นี่ครับแหลมๆไว้ด้านหน้านะครับ น็อตโซ่นี่ก็ทั่วไปครับ สั่งซื้อ ลาซาด้า โซ่นี่ก็ ประมาณไม่ถึง100ประมาณ90 บาทเนาะที่เราจำได้ก็90 บาทได้ครับแต่ถ้าซื้อตามร้านทั่วไปก็ สมัยก่อนผมเคยซื้อ บางครั้งก็300นะครับโซ่อย่างนี้นะ300ครับ250ก็มีครับไปโดนร้านที่เขาจำหน่ายให้นะครับ เอา ใส่เข้าไปครับ ทีมงาน จับยัดเข้าไป เป็นไร
อืม
เดี๋ยวมาขันตรงนี้ครับ ก็
มันเหมือนไม่ได้
ทำไมไม่ลง
จะไม่ลง มันมีรู
เอาได้แล้วครับได้แล้ว มันมีเดยนะครับท่านผู้ชมมันมีเดยตรงนี้ครับ นี่ก็เป็น เดี๋ยวเราตั้งโซ่ครับ ตั้งโซ่แบบนี้ตั้งก็ไม่ไหวโอ้ตั้งไม่ค่อยท่าเลยเนาะ ผ่านในแบบนี้นะ เดี๋ยวผมไปหานั่นมาครับพวกไขควงเนาะ
นี่ก็ไปร้องก็มาต้องคนนั้นนี่เนาะ
โอ้ไขควงนะของเราก็ไม่มีอีกละ
ที่นั่นคือ
ไม่ใช่
ตรงแบนเนี่ย
ไขควงแบนโดนฉกออกไปอีกแล้วครับไขควงเดี๋ยวต้องหา ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนนะครับผมว่านะครับท่านผู้ชม
เอาตัวนี้ก็ได้
ไขควงนั่นแหละ ไขควงแฉกอะ ตั้งโซ่ครับตั้งโซ่ ไม่รู้ขันด้านไหนไหนไปจำไม่ได้แล้วครับ
ออกนี่ออกเข้าเข้า
เข้าหรือออก
เข้า ออกขันเข้า
ขันเข้างี้เหรอ
ออกเข้า
ขันงี้เหรอ
อืม ใช่ละขันเข้า
มันเริ่มตึงแล้วครับเริ่มตึงแล้ว
เออใช่ เนาะ มันจะเป็นไปอย่าง ตึงละอีกไหมอีกไหม ได้แต่ยัง
เดี๋ยวกันนะครับท่านผู้ชม
มันขดมันขด
กำลังเช็คดูครับ
เนี่ย
อันนี้ด้านหน้านี่ล็อกนะครับท่านผู้ชม
อืมเสร็จแล้ว
แข็ง ได้ครับได้ เอาให้ทีมงานล็อกแล้วครับพอละแบบนี้นะครับ ได้อยู่
ทรงสวย
เดี๋ยวเราต้อง ถอดหัวเทียนด้วยครับเพราะว่าหัวเทียนเราก็เช็คดูกันว่าเขาขันแน่นไหมนะครับ บางครั้งไปเจอหน้างานมาปั๊บเนี่ยเราขันไม่ออกนะครับหัวเทียนนะครับ
โอเค
นี่ครับท่าน
โอเค
ผู้ชมคู่มือมีภาษาไทยด้วยครับอ่านได้สบายครับรุ่นนี้ครับ
อืม
ไม่มีอะไรเนาะโอ้มีภาษาไทยทั้งหมดเลยครับโอ้เข้าท่าอยู่ครับ
โอ้ นี่อย่างนี้
โอ้ภาษาไทยก็
ล็อก พี่นี่ตัวนี้ล็อกก็
เราล็อกข้างนั้นล็อกอะไรล็อกอะไร ล็อก เจ้าตัวนี้คือล็อกอะไรอ่ะ ล็อกแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ
อ๋อล็อกให้มันเครื่องมันเดินอยู่ตลอด
ล็อกเครื่องปกติเราไม่ล็อกหรอกครับท่านผู้ชมไม่ล็อกครับนี่มันก็เด้งออกมา
อืม อืม
แล้วก็เราจะเช็คอะไรต่อ
อืม
ถ้าแบบนี้ก็ล็อกโอ้โหแข็งมากครับ นี่คือล็อก โซ่นะครับนี่ ล็อกโซ่แต่ระวังครับถ้าล็อกแบบนี้เราไม่ได้ปลดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ เกิดความร้อนตรงนี้มันจะไหม้ได้ครับ โอ้แบตเตอรี่จะหมดแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะ คงจะ แบตเตอรี่จะหมดครับท่านผู้ชม คงจะล่ำลาไว้ตรงนี้แล้วครับเพราะว่าเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราคงจะไม่ติดเครื่องนะยังไงก็ยังก็ดีแล้วครับเครื่องดีครับ ก็แบตเตอรี่จะหมดครับก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
เครื่องวัด เครื่องปกติเลย
กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับการประกอบเลื่อยโซ่นะครับ
บ่ลอง บ่ลองเครื่องพอกัน
ผมไม่ลองครับเพราะแบตเตอรี่ในมือถือจะหมด
อืม
ขออภัยด้วยครับเพราะว่า เราไม่ได้เช็คแบตเตอรี่ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าโอกาสหน้าเราจะเช็คให้ดู
ถ้าลองน้ำมันก็จะหมด
เช็ค แบตเตอรี่เช็คน้ำมันลูกน้ำมันนะครับเช็คดูนะครับ ครับคงจะลากันแล้วครับเดี๋ยวเกรงว่าจะใช้เวลาท่านผู้ชมเยอะเกินไป กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ